อาหารมอญและวัฒนธรรมการกินที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต อาชีพ ประเพณี เอกลักษณ์ชาวมอญเกาะเกร็ด สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปแอบส่องอาหารเด็ดวิถีชาวมอญเกาะเกร็ดกันนะครับ ซึ่งขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นเมนูเด็ดที่มาเกาะเกร็ดแล้วต้องลองนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยครับ หมี่กรอบแม่ทองหยด หมี่กรอบชาวมอญเจ้าเดียวในเกาะเกร็ด สูตรเก่าแก่ที่ทำสืบทอดกันมาหลายรุ่น รสชาติของหมี่กรอบที่นี่มีสามรส เปรี้ยว หวาน เค็ม เส้นหมี่คลุกเคล้ากับน้ำซอสที่ปรุงรสเข้มข้น เคี่ยวจนข้นได้ที่ มีสีส้มแดง หมี่กรอบแม่ทองหยดมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ ไม่เหมือนหมี่กรอบที่ไหนอย่างแน่นอน หน่อกะลา พืชตระกูลข่าที่ชาวมอญนิยมนำหน่ออ่อนมาประกอบอาหาร รสชาติคล้ายข่าแต่อ่อนกว่ามาก นำมาประกอบอาหารได้หลากหลายรูปแบบ หรือไปทำเป็นชาหน่อกะลา แต่ที่เด็ดที่สุด เป็นเมนูขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดและหาทานได้ง่าย ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องลองก็คือ ทอดมันหน่อกะลาครับ ซึ่งจะมีชาวเกาะเกร็ดทอดขายกันให้เห็นได้ตลอดทางในตลาดเลยครับ และอีกหนึ่งเมนูอาหารที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรม ประเพณีของชาวมอญได้มากที่สุด คือข้าวแช่มอญ เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันทุกวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปี ที่เกาะเกร็ดจะมีการหุงข้าวแช่ โดยจัดทำกันเป็นหมู่บ้าน ชาวบ้านจะรวมกันออกค่าใช้จ่าย และร่วมกันทำข้าวแช่ในที่เดียวกัน ความแตกต่างจากข้าวแช่ชาววัง คือข้าวแช่มอญจะมีเครื่องเคียงที่มากกว่า และเน้นไปที่เครื่องผัด เช่น ผัดผักบุ้ง ผัดกะทิ และยำถั่วฝักยาว โดยประเพณีนี้ถือเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมานับร้อยปี ถึงแม้ว่าข้าวแช่มอญแบบดั้งเดิมจะหาทานได้ยาก เพราะจะมีแค่ช่วงวันสงกรานต์เท่านั้น แต่ในเกาะเกร็ดยังมีร้านขายข้าวแช่สูตรชาววังอีกหลายร้าน ให้ได้ลิ้มลองความอร่อยของข้าวแช่ บอกได้เลยครับว่าอร่อยไม่แพ้กัน ข้าวสวยในน้ำเย็นๆ พร้อมเครื่องเคียงมากมาย แถมเป็นเมนูอาหารที่ช่วยคลายร้อนเหมาะกับการทานในหน้าร้อนมากๆครับ เรื่องราวบนเกาะเกร็ดยังมีอีกมากมาย สำนักบรรณสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้เก็บรวบรวมเอาไว้ในหนังสือชุดนนทบุรีศึกษา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัดในอำเภอปากเกร็ด ท้องถิ่นบางบัวทอง ปี่พาทย์มอญลำ เครื่องปั้นดินเผานนทบุรี และอื่นๆอีกมากมาย ที่แสดงถึงประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดนนทบุรี มีให้บริการในรูปแบบตัวเล่มที่สำนักบรรณสารสนเทศ มสธ และรูปแบบอีบุ๊ก เข้าใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ของสำนักบรรณสารสนเทศ เลือกคอลเลกชันพิเศษนนทบุรีศึกษาอ่านได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ ขอบคุณครับ